เดี๋ยวนะครับถ่ายวิดีโอได้
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะ
ได้ได้ครับ
เราจะฉีด
แกะก่อนแกะขา
เราจะฉีดวัคซีน
ว้าวลุงหมอขอโทษนะลูก ชื่อโอ้ยดูมองพ่อใหญ่เลย
เอเธอร์เอเธอร์
เอาคุณพ่อโทษนะครับนั่งเหมือนเดิมนั่งตรงๆกันแล้วครับ
โอเค
นั่งท่าเดิม
นั่งท่าเดิมนะครับ
โอเค ครับ
อึ๊บอึ๊บ
อืม
เดี๋ยวผมปล่อยก่อนโอเคเอาขามานี่ครับ โอเคอย่างนี้เลยทีนี้โทษนะครับคุณพ่อ
อืม
ผมจะฉีดสองขาเนาะมือนี้เอาหงายมือแล้วก็มาจับขา
อือฮึ
ตรงนี้ไว้ไม่ต้องดึงแรงครับดึงไว้เบาๆส่วนนี้มือนี้จับ โทษเดี๋ยว
อื
โอเคลูกโอ้ยเดี๋ยวพ่อหงาย
ม
โอเค
พ่อตากผ้า
ก็เมื่อกี้กี่กิโล5กิโลก็ดูดขึ้นมาประมาณ 2.5 ซีซีเวลาให้ทานยา
ทำไมไม่มีเสียง
อะไรนะครับ
เวลาให้ทานยา
ยังไม่ฉีดเหรอ
2.5
เพราะถ้าน้ำหนัก5กิโลก็ดูดมาประมาณสัก 2.5 ซีซี
เมื่อเช้า
ต่อ
อืม
ก็กินธาตุเหล็กมา
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่ถึงว่าถ้าเราฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะ
เออ
อ
เพราะว่าตามน้ำหนักตัวก็ประมาณนี้ครับ
ืม
กินตลอดเลยเราวันเนี้ย
ทุก 4-6 ชั่วโมงก่อนเพราะว่าช่วง คือมันเป็นวัคซีนรวมครับอันนี้มันมี4ตัวอยู่ในวัคซีนตัวเดียว
ก็จะมีไข้ด้วยใช่ไหม
คอตีบไอกรนบาดทะยักเฮปาไตติส ร่างกายไม่เคยมีภูมิต้านทานก็อาจจะมีไข้ครับเพราะว่ามันเป็นวัคซีนเชื้อเป็นมันสร้างภูมิเนาะลูกเนาะโอ้พ่อเอาจะ
ได้
แก้มลูกเบี้ยวเลย ลุงหมอขอโทษนะลูกโอ้ย โทษนะลูกจับไว้
จะมียาให้ทานใช่ไหมคะ
มียาพาราอยู่ครับ
อืม
นิดเดียวนะลูกโอ้ยแล้วอีกวัคซีนตัวหนึ่งก็เป็นวัคซีนโปลิโอนะครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนจากกินมาเป็น
ตะบีได้ฉีดไหมวันนี้
นี่ครับอยู่รวมกัน
อ๋อรวมกันโอเค
รวมอยู่ในนี้
คอตีบไอกรนบาดทะยักเฮปาไตติสอยู่ในนี้หมดเลย
ได้เลย วันนี้ฉีดสองเข็ม
ฉีดสองขาเลยลูกสองเข็มเลยนิดเดียว
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
นิดเดียวนะลูก
โอ้ชิวๆ
สาม
เอเธอร์บอกว่าสบาย
สบายโอ้ยลุงหมอขอโทษโอ้ยเดี๋ยว้
โอ
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนโอ้
เออ
ย
โอ้ยไม่เป็นไรพี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาท่าเดิมท่าเดิม
ยายปอดยายปอด
อยู่ท่าเดิมอยู่ท่าเดิมไม่เป็นไร
หายแล้ว
ไม่เป็นไร
หนูบอกหนูฉีดบ่อยอ่ะหนูชิว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรค่ะ
หนูฉีดตั้งแต่วันแรกอ่ะ ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเก่งแล
เก่งมากเก่งมาก
้ว โอ
นัดอีกที4 เดือนนะครับ
้
นะบอกว่าหนูบอกแล้วหนูอยากฉีดวัคซีนแล้วค่ะตั้งแต่เมื่อ
หนูเบะ
โอ
วานแล้ว
เยอะแล้วเยอะแล้ว
้เก่งแล้วลูก
พี่บอลยังเบะอีก
เออ
เก่งเก่งเก่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
21 มีนาคมเดี๋ยวเจอกันแล้วก็อีกวัคซีนตัวนี้นะครับ
มีนาคมค่ะ21มีนาเจอกันค่ะ4 เดือน หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งหนูเก่งมากเลยลูกโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวให้ฉีดอีกเข็มหนึ่งโอเคไหม
โอ้โอ้โอ้หน้า
คุณพ่อเต็มเต็มเลย
หน้าเดียวกันเลยนะ
เหรอ
ใช่
เขาบอกว่าเขาว่าอะไรถ้าลูกผู้หญิงได้พ่อก็โอเคเนาะถ้าลูกชายได้แม่ก็ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ประมาณนั้น
โอ้ที่ปอยังเบะอยู่
เออยังเบอยู่
เบะเบะเออเบะ
ทีนี้เวลาหลังจากทีนี้รู้แล้วว่าเย็นๆปั๊บจะโดนฉีดทีนี้ก็จะเริ่มรู้สึกแบบอย่างน้อยเรียนรู้แบบมีเงื่อนไข
เริ่มกลัวใช่ไหมคะ
พ่อเปลี่ยนมือ
ใช่ครับ อันนี้เดียวลูกโอ้
เอา
เปลี่ยนข้างทีนี้ครับเอามือข้างนี้มา ปึ๊บ
เออมา
โอ้ยทับแก้มหมูอีกแล้ว <laughs> เริ่มรู้แล้วอ่ะเย็นๆหมอขอโทษนะลูก
เอเธอ เอเธอจ๋า ไหนบอกว่าอยากฉีดยาเออไม่เป็นไรหรอก
เบะไว้รอแล้ว เบะไว้รอแล้ว
โอ้ยโอเค
ไม่เป็นไรอันนี้นิดเดียวอันนี้นิดเดียว
นิดเดียวนะลูก เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อื
เออ
ม โอ้
โอ้
อ่า
โอ้หมอขอโทษหมอขอโทษลูก
เรียนรู้แบบมีเงื่อนไข
โอ้
ถ้าเย็นแล้วหนูโดนฉีดแน่นอน
หายแล้ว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 
หายแล้ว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 
หายแล้วหายแล้้วโอ้ยเก่งมากเลย
หายแล วโอ้ยเก่งจังเลย ก็เก่ง
ตอนสมัยฉีดให้ลูกเหมือนกันฉีดเสร็จก็ไม่ได้นอน